สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แม่หมอก็จะแบ่งเป็นทั้งคนโสดที่มีคนคุย คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะ พลังงานในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแต่อย่าได้คิดมาก ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูภาพไพ่โดยรวมนะคะว่ามีไพ่อะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ The Lovers สองดาบ กงล้อ สิบดาบ พระราชาถือถ้วย อัศวินถือดาบ สี่ถ้วย สิบถ้วย อัศวินถือเหรียญ ไพ่สรุปของคุณ Judgment นะคะ ภาพลักษณ์โดยรวมความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจร่วมกันอยู่นะ หรือไม่ก็มีทางเลือกเข้ามานะคะ มีโอกาสใหม่ๆ มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามา ที่คุณจะต้องตัดสินใจ หรือบางคนอาจจะมีการพูดคุยติดต่อกับคนรักอยู่ก็ได้นะคะ บางคนที่เคยผิดหวังเสียใจหันหลังให้กัน แล้วก็มีการบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อหรือไม่ก็บอกเลิกกันไป มองว่าในช่วงนี้จะมีจังหวะที่ดีนะ จะมีการติดต่อมาของคนรักของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะรอคอยเขาอยู่ก็ได้ แล้วก็จะมีการตกลงพูดคุยตัดสินใจร่วมกันนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งกันไปนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน แต่ในเดือนนี้จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจา แล้วก็เหมือนกับว่าตัดสินใจได้นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะ เพราะว่ามีความรักที่ดีเข้ามานะคะ เป็นโอกาส หรือว่าความหวังที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ แล้วก็มีโอกาสที่สุขสมหวังในที่สุดนะคะ เพราะว่าได้ไพ่กงล้อแล้วก็จัดเมนต์ เป็นไพ่แห่งโชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตนะคะ เหมือนกับว่าสวรรค์มีตาฟ้าเป็นใจนะ ให้คุณกลับมาเข้าใจกันอีกครั้งนะคะ แล้วแนวทางความรักก็กลับมาดีเช่นเดิมนะ มองว่าในหลายคนเป็นคู่ที่แท้จริงต่อกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังตัดกันไม่ได้ แล้วก็มีใจที่ผูกพันไม่รู้ลืมนะคะ เพราะว่าได้ไพ่กงล้อจัดเมนต์น่ะ เหมือนกับว่าเป็นไพ่แห่งพรหมลิขิตนะคะ เป็นลิขิตสวรรค์นะ ตัดสินใจ ที่จะกลับมาคบหาดูใจกันใหม่อีกครั้งสำหรับบางคนที่หันหลังให้กันหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าบล็อกกันไป ในช่วงนี้จะมีสิ่งใหม่ๆ อะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ บางคนมีโอกาสยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ แห่งความสุขความสมหวัง ความเข้าใจ โอกาสใหม่ๆ เห็นไหมมองตากันหวานเยิ้มเลยนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกนะคะ มีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ ส่วนคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ บางคนอาจจะเคย ผิดหวังเสียใจหรือว่า ปิดกั้นตัวเองนะ ยังไม่ยังไม่อยากเปิดใจ แต่ในเดือนนี้ เหมือนกับว่าจะมีคนหลายคนเข้ามาสนใจคุณอยู่นะ จะมีคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ที่จะเข้ามานะ ให้คุณได้เลือกนะคะ มองว่า ความรักของคนโสดถือว่าโชคดีมากๆในเดือนนี้นะคะ ขอให้คุณ ไขว่คว้าโอกาสที่ดีเอาไว้นะ เพราะว่าสวรรค์เป็นใจแล้วนะคะ บางคนอาจจะติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ หรือว่าบางคนอาจจะเจอกันแล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้เจอพูดคุยติดต่อกันแล้วก็ได้ มีความเป็นไปได้สูงนะ ทั้งคนโสด ทั้งคนคุยๆ หรือว่าคนเป็นคู่เป็นครอบครัว ก็จะมีความสุขมีความสมหวังเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็จะกลับมาเข้าใจกันในที่สุดนะคะ อันนี้เราก็ไปดูเจาะลึกกันเลย เจาะลึกคนโสดที่มีคนคุย คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก จะสุขสมหวังตามภาพไพ่พื้นฐานหรือเปล่า เราก็ไปลุ้นกันเลยนะคะ เราก็เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยนะคะ ตัวตนของคนโสดที่มีคนคุย มองว่าในช่วงนี้คุณเงียบเหงานะ มีเรื่องเศร้าใจนะคะ มีอะไรที่คุณเศร้าใจเสียใจไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรนะคะ มีความกังวลใจเกิดขึ้น ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะ แต่ตรงกันข้ามตัวตนของคนรักคุณ เขาแฮปปี้มีความสุข มีความเบิกบาน แล้วก็มีแสงสว่างมีความสดใสในชีวิตนะคะ เขาก็พยายามที่จะเป็นกำลังใจกับคุณอยู่นะ แต่คุณเหมือนกับว่ามีแต่ความหมองไหม้นะคะ เป็นไพ่ที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงนะ อีกคนมีความสุขแฮปปี้ แต่อีกคนเหมือนกับว่ามีความทุกข์ในใจ หรือไม่ก็กำลังอยู่ในช่วงคล้ายๆคนอมทุกข์อยู่นะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณไม่มีความสุขนะ เป็นคนอมทุกข์มากกว่านะ มีความทุกข์ในใจที่บอกใครไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่อันนี้มาดูซิ ในตำแหน่งความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไร เหมือนกับว่าภาพไพ่อะ คุณยังอาลัยอาวรณ์กับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆอยู่ก็ได้ หรือคุณยังตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความผิดหวัง คุณก็เลยเหมือนกับว่าช้ำใจนะคะ ยังไม่อยากเปิดใจในช่วงนี้ ทั้งๆคุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ เห็นไหม แต่คุณก็นั่งหมดอาลัยตายอยากนะคะ มองถ้วยที่ล้มไป ทั้งๆปัจจุบันเนี้ยคุณมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ หรือไม่ก็มีคนรักที่ดี ที่คอยดูแลห่วงใยคุณอยู่นะ เพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจคุณอยู่ และเขารู้ใจคุณทุกอย่างนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ เขารักคุณ รักเดียวใจเดียวนะคะ มีแต่คุณเท่านั้นที่อยู่ในใจเขานะคะ และเขาก็เป็นคนที่เข้าใจคุณได้ดีที่สุดนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณกลับมีความเบื่อหน่ายนะ เห็นไหมเหมือนกับว่าคนรักของคุณน่ะ เขาเอาใจคุณทุกอย่าง แต่คุณกลับเบื่อหน่ายเขา เหมือนกับว่าเขามาสร้างความรำคาญใจให้คุณนะคะ เกิดความเอือมระอานะ และลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ ก็อยากอยู่คนเดียวแบบเงียบๆมากกว่านะคะ เป็นไพ่คล้ายๆกันเลย เห็นไหมนั่งกอดเข่าเจ้าจุก กำลังคุ้นคิดพิจารณานะคะ ทั้งๆมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่คุณก็เหมือนกับว่าไม่อะไรเลยนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคนรักคุณ เขาก็เลยเสียใจเครียดมากมายเห็นไหม เหมือนกับว่าเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ แต่คุณกลับมองข้ามความตั้งใจของเขา หรือว่ามองข้ามความสำคัญของเขานะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เขาก็พยายามอดทนอดกลั้นมากมายนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะ ลักษณะเหมือนกับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่มองว่าปัญหานั้นเกิดจากตัวเจ้าชะตามากกว่านะ แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าคุณมีคนรักที่ดีอยู่แล้วนะ คุณก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ พยายามที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ พยายามสนใจเข้าใจเขาด้วยนะ เพราะว่าในขณะนี้เขาเสียความรู้สึกกับคุณมากมายนะคะ แล้วก็มีความเสียใจเช่นเดียวกันนะคะ แต่ไพ่พื้นฐานถือว่าโอเคแล้วนะ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็ยังมีโอกาสที่ดีที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้ามีอะไรก็ควรเปิดใจคุยกันจะดีกว่านะ ความรักจะได้ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว ตัวตนของคุณในช่วงเดือนนี้มีเงินมีทองนะคะ บางคนอาจจะได้โชคได้ลาภ ได้ทรัพย์ก้อนโตจากคนรักก็ได้ อาจจะได้เงินได้ทองจากคู่ เหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณเก็บเงินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความรักที่มั่นคงด้วยนะ เพราะว่าเป็นไพ่แห่งความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ส่วนด้านตัวตนของคู่ของคุณเขาก็ดีนะเห็นไหม มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็บางคนอาจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ในช่วงนี้ พากันเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าทำบุญทำทานนะ เพื่อหนุนนำความรักนะคะ มองว่าคู่ของคุณนะเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แล้วก็รู้จักการปล่อยวางด้วยนะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณ คุณก็มีความห่วงใยให้กับคู่แล้วก็ครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ดูแลลูกเต้านะ ในช่วงนี้นะคะ แฮปปี้มีความสุขนะคะ มีความห่วงใยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่คุณ เขาก็รักครอบครัวนะคะ เห็นไหม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ต่างคนต่างก็มีสิ่งดีๆให้กันนะคะ ถือว่าความรักของคุณนั้นดีวันดีคืนในช่วงเดือนนี้ ส่วนด้านความสัมพันธ์มีความเบิกบานสดใส มีชีวิตชีวาเกิดขึ้น มีความรักที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ของ คู่ของคุณ ก็ได้ไพ่เกี่ยวกับครอบครัวอีกหนึ่งใบนะคะ แสดงว่าใจของเขาอะ รักแต่ครอบครัว ดูแลครอบครัว แล้วก็ เป็นผู้นำที่ดีให้กับคุณได้ ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีเวอร์เลยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ แห่งความอบอุ่นเข้าใจห่วงใยดูแล take care กันเป็นอย่างดีนะคะ มีความมั่นคงมั่งคั่งเกี่ยวกับการเงินการทองและก็ฐานะด้วยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะในเดือนนี้นะคะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย หรือบางคนถ้ามีปัญหากันไปก็อย่างที่บอก คุณและคู่เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงต่อกันนะคะ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอื่นแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะหันหลัง หรือว่าห่างไกลกัน ก็สามารถที่จะ return แล้วก็มาคืนดีกันได้ในที่สุดนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่สามล่ะความรักเป็นเช่นไร ตัวตนของแฟนคุณหรือว่าเขาคนนั้น มองว่าเขาอะมามาไปไปนะ รักก็ปิดรักก็เปิดนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปนะคะ หรือบางคนอาจจะรักๆเลิกๆก็ได้ ไพ่ใบเนี้ย เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีความมั่นคงกับคุณเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหามากมายในตัวตนของเขานะคะ ที่ยังค้างคาหรือว่าคาราคาซังอยู่ เขากำลังเคลียร์ปัญหาอยู่ก็ได้นะ ภาพไพ่ The Death นะคะ ส่วนตัวตนของมือที่สามคุณก็ได้แต่แอบมองแอบส่องเขา หรือไม่ก็อาจจะสงสัยนะคะ มีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน แอบมองแอบจับผิดอยู่ก็ได้ หรือกำลังส่องเฟซส่องไลน์เขาอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของแฟนของคุณหรือว่าเขาคนนั้นน่ะ มองว่าเขามีทางเลือกใหม่นะ หรือไม่ก็มีรักที่เป็นทางเลือก หรือไม่เขาอาจจะมีคู่มีครอบครัว มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่า The Lover The Lover อ่ะ เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะ คุณอาจจะรู้ก็ได้นะ เพราะว่าเป็นไพ่แห่งความรักที่ไม่สมหวังเท่าไหร่นะคะ และอยู่ในระหว่างตัดสินใจอยู่นะ เกี่ยวกับความรักระหว่างคุณแล้วก็เขาคนนี้นะคะ ว่าจะเอายังไง ส่วนคุณก็ลังเลใจนะคะ ตัดสินใจไม่ถูก แล้วก็มีความผูกพันกับเขา ในบางครั้งคุณติดต่อเขาไป แต่ก็ติดต่อไม่ได้ บางครั้งรับสายแล้วก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะพูดด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบอกไม่มีเวลา หรือไม่ก็เอาเรื่องงานเข้ามาอ้างนะ ทั้งๆคุณคอยดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีนะ แต่เหมือนกับว่าเขาอะไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยห่วงใยหรือว่าไม่ค่อยเอาใจใส่คุณเท่าไหร่อ่ะ คุณก็เลยเกิดความน้อยใจ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าเขาอาจจะมีพันธะเกี่ยวกับกฎหมายอยู่ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็กำลังเคลียร์ เคลียร์ปัญหาของเขาอยู่ก็ได้ ยังคาราคาซังอยู่นะ เพราะว่าไพ่ The Death บางคนอาจจะอาจจะมีการเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายกับครอบครัวของเขาอยู่ก็ได้นะคะ แต่ยังไม่สามารถเคลียร์ได้นะ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะมีความชัดเจนกับคุณได้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าไปไปมามานะคะ หาทางออกไม่ได้ คุณเองก็ลังเลใจนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ คุณก็ได้แต่รอเขานะคะ รอแล้วรออีก บางครั้งการรอคอยของคุณก็น่าเบื่อหน่ายนะคะ แต่คุณก็ยังตัดสินใจที่จะรอเพราะว่าคุณรักเขานะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ต่อให้คุณติดต่อเขาไปก็ยังติดต่อไม่ได้นะ หรือไม่ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับความรักอยู่ที่ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ลงตัวนะคะ ยังมีความยืดเยื้อเกี่ยวกับความรักอยู่ คุณก็ต้องรอต่อไปนะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ